เก็บแรงเก็บพลังไว้ต่อสู้เพื่อให้ เพื่อนๆของเราได้ออกมาจากคุกอย่างมีชีวิตนะคะทุกคนต้องออกมาจากคุกเพนกวินต้องออกมาจากคุกอย่างมีชีวิต
ให้อยากตายอย่างทรมาน ในนั้นมีทั้งโควิด มีทั้งเพนกวินเจ็บป่วย คุณจะเอาอะไรของคุณ หรือว่าต้องให้มีคนไปทำกับลูกคุณ ที่คุณต้องสูญเสียลูกคุณ หรือลูกคุณบาดเจ็บ
และกลุ่มราษฎรขอประกาศระดมมวลชน มาที่ศาลอาญารัชดา เราจะอยู่ตรงนี้จนกว่าศาลจะมีคำสั่งให้ประกันตัวเพื่อนของเราออกมา และเราจะไม่ไปไหน เพื่อนเราออกมา
เขาใช้หลักมาจากไหน หลักคิดแบบนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ หลักคิดแบบนี้นะครับเคยเกิดขึ้นกับผู้นำในหลายยุคนะทนายของเขาก็ยอมรับนะบอกว่าการออกมาเคลื่อนไหวลักษณะเช่นนี้อดอาหารต้องการให้ต่างชาติเข้ามามองเห็นต้องการให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน นะครับประเทศไทยเพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัว นะครับ Amnesty ซึ่งเป็นองค์กรที่รับทุนมาจากสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาก็มีการแถลงการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำ ซึ่งองค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนในประเทศไทยนั่นหมายความว่าอยู่ที่รัฐบาลว่าจะทำการตรวจสอบว่าถูกกฎหมายหรือไม่ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปกว่านั้นหลักคิดเหล่านี้มาจากไหนปัจจุบันใช้อยู่ไหมปัจจุบันหลักคิดนี้ นำมาใช้อยู่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัสเซีย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคราวนี้เป็นเรื่องฮอตที่เกิดขึ้นหน้าศาลอาญา ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์เดือดหน้าศาลอาญาบุกไปหน้าศาลอาญาเรียกร้องให้มีการปล่อยแกนนำนะครับแม่ของเพนกวินก็ดราม่า นะครับบอกว่าลูกตัวเองถ่ายออกมามีก้อนเนื้อออกมาด้วย นะครับในขณะที่กรมราชทัณฑ์ก็มีการแถลงอีกแบบหนึ่งไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มหาทนายความต้องใช้คนประคองเกือบล้มไปหลายรอบดีที่มีคนประคองไว้ ก่อนทนายมาเยี่ยมก็นอนเวียนหัวอยู่ที่ไหนที่ในห้องขังร่างกายอ่อนเพลียกว่าเมื่อวาน เพนกวินแจ้งว่า เมื่อวานหลังจากคุยกับทนาย พยาบาลได้ตรวจน้ำตาลจากปลายนิ้ว พบว่าน้ำตาลในเลือดต่ำจึงได้ให้น้ำเกลือ เมื่อเช้ายังไม่ได้ถ่าย และวันนี้หลังจากคุยกับทนายเสร็จ พยาบาลจะพาตัวไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ จากการสังเกตและดูอาการภายนอกของทนายที่เข้าพบเยี่ยมเพนกวิน ปากแห้ง พูดช้า แล้วก็มีอาการเหม่อเป็นบางช่วง นี่เป็น จากการเข้าเยี่ยมเพนกวินเรือนจำณวันนี้นะคะ นี่คือการยืนยันว่าเพนกวิน ถึงจุดวิกฤตแล้ว
พี่ทนายไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ประกันใช่ไหม
มากดดัน
ฝาก
เราจะร่วมกันกดดันอยู่ตรงนี้
TIO แชร์ โพสต์ในเฟซ แนวร่วมแล้วใช่ปะโพสแล้วฝากแชร์ฝากตีข่าวในแท็ก Twitter
จนกว่าศาลจะคืนความยุติธรรมให้เพื่อนของเรา
ใครในทวิตเตอร์ฝากตีข่าวทวิตเตอร์
เราจะไม่เดินไปไหนเราจะอยู่ตรงนี้ถ้าอยากให้เราออกไปก็ไปเอาคอฝอมาล่อเราออก เอารถคุมขังมาเอาเราไป
รถคุมขังเข้ามาแล้วนะคะ
ให้ได้รู้ว่าประเทศนี้มันไม่มีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่แล้ว
มีรถคุมขังเข้ามาแล้วนะคะจากบริเวณนั้นนะคะ
ใช้แต่อำนาจคุกคามประชาชนใช้
ท่านใดที่จะมานะคะสามารถมาสมทบกับเราได้เลยนะคะ
แต่อำนาจ
อย่าให้พวกมันมาจับเราได้นะคะ เราแค่มาเรียกร้องสิทธิ์การประกันให้เพื่อนของเรานะคะ
อีกครั้งนะคะ
ทำไมต้องมาจับเราไป
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมและกลุ่มราษฎรขอประกาศระดมมวลชน มาที่ศาลอาญารัชดา เราจะอยู่ตรงนี้จนกว่าศาลจะมีคำสั่งให้ประกันตัวเพื่อนของเราออกมา และเราจะไม่ไปไหนเพื่อนเราออกมา
จะปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณหน้าศาลอาญาตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปครับพี่น้อง ฝากถึงพี่น้องทางบ้าน ใครที่ เพิ่งเลิกงานสามารถเดินทางมารวมตัวที่หน้าศาลอาญารัชดาได้เลยรอจนกว่าเพื่อนเราจะได้ปล่อยตัวครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ศาลมีคำสั่งยกคำร้องการขอประกันตัวนะคะแกนนำกลุ่มราษฎรที่อยู่ในระหว่างถูกขังในเรือนจำนะคะเช่นคุณรุ้งคุณไม้คุณเพนกวินคุณอานนท์นะคะ โดยเฉพาะคุณเพนกวินขณะนี้ที่มีอาการ ที่ฝั่งทนายบอกว่าเริ่มจะมีอาการแย่แล้วนะคะขณะนี้ค่ะทางมวลชนก็ได้เคลื่อนย้ายนะคะจากบริเวณด้านในศาลค่ะออกมาที่บริเวณด้านหน้าศาลอาญานะคะโดยระบุว่าจะมีการปักหลักค้างคืนกันที่นี่ด้วยนะคะภายหลังจากที่ได้ฟัง คำสั่งของศาลไปแล้วนะคะ นี่นะคะก็มีจำนวนค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะโดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะกลุ่มมวลชนก็ได้มีการ นัดรวมตัวกันนะคะตั้งแต่ช่วงเที่ยงค่ะยืดเยื้อมาจนถึงในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาขณะนี้นะคะ เพื่อรอฟังคำสั่งศาลนะคะเกี่ยวกับการที่ทนายได้มีมายื่นขอประกันตัวแกนนำม็อบราษฎรนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะผลก็ออกมาแล้วนะคะว่า ไม่ให้ประกันนะคะซึ่งทางคุณ เบญจาอาปันนะคะแกนนำกลุ่มนะคะแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็มีการประกาศบอกกับมวลชนว่าคืนนี้จะมีการปักหลักค้างคืนนะคะ เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หลังจากที่ศาลมีคำสั่งไม่ให้ประกันแกนนำทั้งหมดค่ะ
ให้อยากตายอย่างทรมาน ในนั้นมีทั้งโควิด มีทั้งเพนกวินเจ็บป่วย คุณจะเอาอะไรของคุณ หรือต้องให้มีคนไปทำกับลูกคุณที่คุณต้องสูญเสียลูกคุณหรือลูกคุณบาดเจ็บ หรือมวลชนไปอยากรู้ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ลูกดิฉันกำลังจะตายอยู่ในคุก คุณไม่ปล่อยลูกฉันมารักษาตัว คุณไม่มีความเป็นคนแล้ว ไหนใครบอกว่าหลักธรรมของผู้ปกครองต้องมีเมตตาธรรม ทำไมความเมตตาของคุณหายไปไหนหมด แล้วคุณจะปกครองคนอื่นได้อย่างไร คุณจะให้ดิฉันต้องทำยังไงอีก
เก็บแรงเก็บพลังไว้ต่อสู้เพื่อให้ เพื่อนๆของเราได้ออกมาจากคุกอย่างมีชีวิตนะคะทุกคนต้องออกมาจากคุกเพนกวินต้องออกมาจากคุกอย่างมีชีวิตเพราะฉะนั้น แม่ขอนะคะถือว่าแม่ขอให้ ทุกท่านนะคะ แยกย้ายกันกลับบ้าน นะคะเพราะว่า เราอยากให้ทุกคนปลอดภัย นะคะทุกคนต้องปลอดภัย แล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างมากที่ทุกคนมาให้กำลังใจเราในวันนี้ แล้วเราก็ จะเดินเคียงข้างเคียงคู่ไปตลอดเหมือนที่เพนกวินอยู่กับพวกคุณไม่เคยทิ้งพวกคุณก็หวังว่าพวกคุณก็จะไม่ทิ้งเพนกวินเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ในเชิงปรากฏการณ์คงเห็นว่าแกนนำ นะครับที่โดนทั้งมาตรา 112 มาตรา 116 นะครับแล้วก็อีกหลายข้อหาเนี่ยนะครับไปบุกเข้าไปที่ศาลพาพวกเข้าไปที่ศาล และก็ ปรากฏว่าโปรยใบปลิวนะครับต่อหน้าสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ <coughs> ต่างประเทศ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับก็ทำการปราศัยโจมตีศาลเรียกร้องให้มีการปล่อยตัว นะครับแกนนำ แม่เพนกวินก็มาร้องห่มร้องไห้บอกว่าลูกถ่ายออกมาเป็นเลือด นะครับถ่ายออกมามีก้อนเนื้อออกมาด้วย ต้องทำการปล่อยในขณะที่ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งจำคุก 2-3 ปี กลุ่มแจกใบปลิวสติกเกอร์นะครับสัมพันธรัฐไทยใหม่ แล้วก็มีคำสั่งคุก จำคุก1ปี นะครับโดยไม่รอลงอาญา นะครับเอกชัย นะครับซึ่งเป็นแกนนำเสื้อแดงเนื่องจากไปเขียนเรื่องเซ็ก ในเรือนจำบน <coughs> สื่อสังคมออนไลน์ของเขาโดนพรบคอมพิวเตอร์ ศาลก็จำคุกซึ่งเอกชัยเคยจำคุกมาแล้ว2ปีครึ่ง นะฮะคราวนี้ศาลก็สั่งจำคุกโดยไม่มีการรอลงอาญาเหตุการณ์ครั้งนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากโดยเฉพาะการบุกไปหน้าศาล นะครับเพื่อที่จะกดดันศาลให้มีการปล่อยตัว ผู้ต้องขังนะครับซึ่งเพนกวินเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดนะเนื่องจาก โดนข้อหาละเมิดอำนาจศาลแล้วก็โดนข้อหามาตรา 112 ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายสิบคดี ที่ผ่านมานะครับศาลได้ทำการปล่อยตัวสมยศ นะฮะซึ่งโดนมาตรา 112 ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จำคุกไปรอบนึงแล้วนะเด็ดขาดมาอีกรอบสมยศออกมาก็โดนข้อหาเดียวกัน ไผ่ดาวดินนะออกมาจากคุก นะฮะก็ เคยโดนมาตรา 112 เคยอยู่กับสมยศมาก่อนออกมาอีกรอบหนึ่งปรากฏว่า ทั้งสองก็ให้คำมั่นต่อศาล นะครับว่าจะ ไม่กระทำความผิดซ้ำๆอีก นะครับซึ่งศาลก็เมตตาทำการปล่อยตัวซึ่งก่อนหน้านี้มีการกดดันที่ศาลมีการกดดันที่เรือนจำและล่าสุดไปทำการบุกกดดันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ล่าสุดมีรายงานว่านะครับมีเยาวชนอายุ16ปีขออภัย15ปีนะครับถูกดำเนินคดีตามมาตรา112อีกรายหนึ่งก็ถูกออกหมายเรียกให้มาดำเนินคดี แล้วก็มีที่จังหวัดเชียงรายมีพะเยานะครับศาลก็ไม่ให้ประกันตัวเข้าเรือนจำโดนมาตรา112นะครับตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์หลักก่อนนะหุ้นส่วนต้องทำเข้าใจ ที่ไปโปรยใบปลิวที่ปราศัยเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายไหมมีความผิดตามกฎหมายนะครับที่ผ่านมามีกรณีนี้ศาลลงโทษไปแล้วหรือยังนะกรณีนี้เพนกวินเคยทำแบบนี้มาแล้วศาลก็มีการลงโทษด้วยการรอลงอาญา นะครับจำไม่ผิด 2-3 เดือนก็รอลงอาญานำคนบุกไปหน้าศาลไปทำแบบนี้คล้ายๆกันนะพาพวกเข้าไปอาละวาดต้องปล่อยเพื่อนเราเพนกวินโดนมาแล้ว นะครับเรื่องของเพนกวินตอนนี้เป็นยังไง นะครับ ทางกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่าเพนกวินมีอาการอ่อนเพลีย นะครับยังคงอดข้าวแต่ยังคงกินนมกินน้ำนะฮะ กิน เครื่องบำรุงกำลังตามปกติแต่ไม่กินอาหารเพนกวินน้ำหนักลดลง นะครับ ส่วนลุงก็ไม่มีรายงานต่อว่าเป็นยังไงแม่เพนกวินบอกว่าลูกถ่ายออกมามีก้อนเนื้อออกมาด้วย ซึ่งกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่ายังพูดคุยปกติ นะครับไม่มีปัญหาอะไรอย่างที่มีการกล่าวอ้าง นะครับอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะก็โพสต์ข้อความว่าการไปกดดันศาลแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับแล้วก็คราวนี้ไม่ใช่กดดันศาลบุกไปเล่นงานศาลเลยนะครับที่ผ่านมาเพนกวินได้เคยอาละวาดกลางห้องพิจารณาคดีจนศาลจำคุก นะครับเป็นเวลา1เดือนโดยไม่รอลงอาญาแล้วก็ให้การรับสารภาพและเห็นว่าเป็นเยาวชนลดครึ่งเหลือ15วันเป็นผู้ต้องหาเด็ดขาดทันทีในคดีนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาใช้หลักมาจากไหน หลักคิดแบบนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่หลักคิดแบบนี้นะครับเคยเกิดขึ้นกับผู้นำในหลายยุคนะทนายของเขาก็ยอมรับนะบอกว่าการออกมาเคลื่อนไหวลักษณะเช่นนี้อดอาหารต้องการให้ต่างชาติเข้ามามองเห็นต้องการให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน นะครับประเทศไทยเพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนะครับ Amnesty ซึ่งเป็นองค์กรที่รับทุนมาจากสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาก็มีการแถลงการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำ ซึ่งองค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนในประเทศไทยนั่นหมายความว่าอยู่ที่รัฐบาลว่าจะทำการตรวจสอบว่าถูกกฎหมายหรือไม่ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปกว่านั้นหลักคิดเหล่านี้มาจากไหนปัจจุบันใช้อยู่ไหมปัจจุบันหลักคิดนี้ นำมาใช้อยู่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัสเซียอเล็กซานาวาเนียซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้าน นะครับปรากฏว่าก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย เขาก็ไปทำการอดอาหารในเรือนจำนะครับก็อาการทรุดลงโดยไม่กินอะไรเลยน้ำก็ไม่กินข้าวก็ไม่กินนะ แล้วก็ทรุดในเรือนจำพอทรุดในเรือนจำก็นำส่งยังโรงพยาบาลเพื่อเติมน้ำเกลืออาการก็เริ่มดีขึ้น นะครับที่ผ่านมาจากเหตุการณ์อดอาหารการประท้วงของเขาเกิดอะไรขึ้นเกิดการจลาจลครั้งใหญ่เกิดขึ้นในรัสเซียถึง2ครั้งเพื่อต่อต้าน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน นะครับในประเทศ มีสหรัฐอเมริกานะครับเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในประนามเรียกร้องมีการปล่อยอเล็กซาลาวานีเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ก็มีผลอะไรรัสเซียก็ไม่สน นะครับสหรัฐอเมริกาขับไล่ทูตของรัสเซียอ้างเรื่องแทรกแซงกิจการภายใน การเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาในปี 2016 ที่ผ่านมารัสเซียก็ทำการขับไล่ทูตของสหรัฐอเมริกาจำนวน10 คนออกไปเช่นกันนะคนละหมัด ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอเล็กซาลาวาเนียก็ได้รับการปล่อยตัวก็ไม่รับการปล่อยตัวในประเทศไทยเหตุการณ์ที่เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนกระทั่งปัจจุบัน ก็ไม่มีส่งผลอะไร นะครับต่างชาติก็ไม่ได้เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในใดๆมีความพยายามจะหาจังหวะเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในแต่ความชอบธรรมมันไม่มี เพราะอะไรความชอบธรรมไม่มีเพราะการกระทำความผิดซ้ำๆ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องการกระทำความผิดซ้ำๆที่เกิดเนื่องโดยเฉพาะการละเมิดอำนาจศาล นะครับการกระทำความผิดในคดีต่างๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ความชอบธรรมที่ต่างชาติจะเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในนั้นไม่เกิดขึ้น นะครับโอกาสจะรับการปล่อยตัวมีไหมมีแต่น้อย นะครับต่างจากคดีไผ่ดาวดินต่างจากคดีสมยศ นะที่มีเงื่อนไขซึ่งที่ผ่านมาศาลก็พยายามให้โอกาส นะครับถ้าหยุดที่จะกระทำความผิดซ้ำๆอีกรับปากจะหยุดจะไม่ทำอีกก็มีโอกาสจะได้ปล่อยตัวแต่ทั้งหมดยืนยันนะบอกว่าจะไม่รับการโดยเฉพาะเพนกวินเนี่ยไม่รับการพิจารณาคดีของศาล นะครับเขาบอกว่าศาลไม่ยุติธรรมเขาจะไม่ส่งทนายไม่ต่อสู้อะไรคดีอะไรทั้งนั้นนั่นหมายความว่าก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปตามนี้ การต่อสู้ของเพนกวินเขาอาจจะมองว่าเขาเป็นวีรบุรุษเขาเป็นนักสู้แต่ความจริงแล้วปลายทางของมันคือความพ่ายแพ้อย่างแน่นอนนะครับส่วนใคร ที่ไปทำกระทำความผิดหน้าศาลไปโพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามศาลดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ฟันธงเลย ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและกล่าวนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนไม่ใช่เป็นเรื่องของอัยการแต่เป็นเรื่องของศาลที่สามารถสั่งจำคุกได้ทันที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่ หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้าหนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา